นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังครับ
ตรงแล้วค่ะ
ตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
ร้องเพลงสวัสดีวันนี้พบกันหนึ่งสองสามสวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจทันฉันได้พบเธอโอลันลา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 ลันลาโอลันลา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 ลันลาสวัสดีแบบไทยแล้วก็ไป แบบสากลสวัสดีทุกทุกคนแบบสากลแล้วก็แบบไทยสวัสดีครับสวัสดีค่ะใครที่พร้อมจะเรียนต้องนั่งเป็นเด็กดี กิจกรรม ที่เราจะเรียนวันนี้กิจกรรมก่อนหน้านี้วันก่อนหน้านี้เราเรียน คุณคุณครูสอนอะไรไปครับสอนองค์ประกอบของต้นกล้วยเห็นไหมต้นกล้วยที่เราเรียนไปนี่ยังอยู่อยู่เลยเห็นไหมครับ ต้นกล้วยมีอะไรบ้างมีองค์ประกอบอะไรบ้างเริ่มจากตรงไหนใครจะใครจะตอบยกมือขึ้น
ใบตอง
ใครใครจะตอบครูจะให้ยกมือ เจ้าคุณครับ
ก่อนยกก่อน
ใบตอง
ป้า
ก้านก้านอยู่ส่วนไหน
หัวล่าง
ส่วนล่างใช่ไหมครับอะไรอีกเจ้าคุณไออุ่นครับ
ลำต้น ลำต้น
ลำต้น หวาย มีผล
มีราก
มีรากรากอยู่ในไหน
มี
อยู่ใต้ดินใช่ไหม
หัวปี
มีใบใบกับ
มีหัวปี
มีหัวปีหัวปีอย่างนี้นะที่เราสัมผัสกันใช่ไหม
กล้วย
มีกล้วย จากหัวปี หัวปีถ้ามันโตขึ้นมันจะเป็นอะไรนะ เป็นกล้วยใช่ไหมกล้วยที่รวมกันเป็นหลายๆผลเขาเรียกว่า
กล้วย กล้วย
หวีอ่าหวียังจำได้อยู่ถ้าเราเด็ดออกมาแบบนี้เหลือผลเดียวเขาเรียกว่าอะไรนะ ผล ถ้าอยู่กันเป็นหลายๆ เป็นติดกันหลายๆเขาเรียกว่าอะไรนะเครือ เขาเรียกว่าเครือ คุณครูย้อนให้ดูแล้วว่าเรามีใบ มีลำต้นมีผล มีรากใช่ไหมครับ
มีหนอ
มีหน่อด้วย ในแกนกลางลำต้นมีอะไรนะมีหยวก สำหรับวันนี้ คุณครูจะพามารู้จักว่าเอ๊ะ ต้นกล้วยนี้สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างใครนั่งยืดตัวตรงครูจะให้ตอบ ไออุ่นครับ
หมก หมกไก่แต่ปี
หมกไก่ใส่ปีสายหวายครับเอาคนอื่นคิดรอคิดรอดูสิ ทำอะไรครับ
บัวลอย บัวลอย
เอาบัวลอยบัวลอยกล้วยที่เราทำให้คุณครูเขากินพี่ๆเขากินเห็นไหม
กล้วยทอด
กล้วยทอดเออกล้วยทอดก็
กล้วยฉาบ
กล้วยฉาบ
กล้วยปิ้งครับ
เอากล้วยต้ม
กล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้ง ตบมือให้ตัวเองโอ้ทุกคนเห็นไหม
ลงไปต่อ
ทุกคนรู้เลยว่ากล้วยเอาสามารถเอาไปทำได้หลายอย่างใช่ไหมเด็กๆคิดว่า เนี่ย ต้นกล้วยเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรครับก้านใช่ไหมก้านกล้วย
เอาไปเล่นได้ด้วย
สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างอีก
ทำปืนของเล่น
อ่าทำปืนของเล่น
ทำม้าก้านกล้วย
ทำม้าก้านกล้วยทำอะไรอีกครับ
ทำดาบ
ทำของเล่นทำดาบทำอะไรอีกได้อีก
ทำปืนเนิร์ฟ ทำเครื่องบินได้ด้วย
ทำปืน ทำเครื่องบิน ทำอะไรได้อีก
ทำนก
ทำรถทำอะไรอีกครับ ทำ sniper อีกอะไรอีก
อาร์ บี จี หรือเปล่า อาร์ บี จี
อู้ทำ อาร์ พี จี นะไม่อะไรครับ
ทำอาร์ บี จี
อ่าโอเคครับทำอะไรอีก
รถถังก็ทำได้นะทำด้วย
ฮะ ทำกล้วยโอเคตบมือให้ตัวเอง
รถถังก็ทำได้
เออเห็นไหมหลังจากที่ เห็นไหมมีคนหลายคนสามารถบอกว่าต้นกล้วยเอาสามารถเอาไปทำของเล่นได้หลายอย่างเลย วันนี้ ที่ปีโป้บอกว่าเอาสามารถเอาไปเล่นอะไรครับ
ทำปืน
ทำปืนไอ้อุ่นเอาไปทำอะไรนะม้าก้านกล้วย
อาร์ บีจี อาร์ บี จี ได้
อาร์ พี จี ใครบอกว่าเอาไปทำก้านม้าก้านกล้วยได้นะ อ่ะยกมือสิเออเห็นไหมเอาไปทำก้านม้าก้านกล้วยวันนี้คุณครู
ยังไงค่ะ
ก็จะพามาทำ อะไรครับ ทันนั้นแทนอะไรนี่เขาเรียกว่า
มากันกล้วยหมากัน
เอามาทำอะไรดี
หมากันกล้วย
ม้าก้านกล้วย
อยากได้ดาบมากกว่า
นี่ อันนี้ใบกล้วยนี่ครูตัดมาจากตรงนี้เลยเห็นไหม
ว้าวยาวขนาด
เห็นไหมครูตัดมาเลย นี่ใบกล้วยใบกล้วยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ
อยากทำดาบ
ใบกล้วยนี่เราเอาไปทำอะไรได้นี่
ทำหมก เออ
ทำอะไรนะ
หมก
ที่ใครบอกว่าเอาไปทำหมกกล้วยได้นะ
ไอ้อุ่น
นี่วิธีการเราเอาทำยังไงครับเราตัดไปใช่ไหม มีดสามารถเล่นได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้ต้องให้ผู้ปกครอง
้ มันจะบาดมือทำให้มันจะบาดมือ
ใช่ไหมครับ ผู้ปกครองเขาเขามีประสบการณ์แล้วเห็นไหมก็ตัดมาเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหม
พ่อหนูเป็นแผลแต่พ่อหนูไม่ร้องไห้
อ๋อใช่ไหม
ผู้ใหญ่หนูไม่ร้องไห้
เอาดูวิธีการตัดดูวิธีการตัด
พ่อหนูมีแผลตีน
เอาเด็กๆจะเอาไปทำที่บ้านทำได้ไหมถ้าไม่ตั้งใจ ขั้นตอนแรกการทำอะไรครับ
ปืน
ทำม้าก้านกล้วย วิธีการเราก็ต้องเลาะตัดใบออกให้เหลืออะไรให้เหลือหางม้าไว้ ประมาณนี้ หลังจากนั้น เราจะทำยังไงต่อดี ทำหู
หู
หูม้า
หูมันออก
ครูครูก็จะทำเป็นหูยาวๆก่อน
ว้าว
นี่
นี่มันเหมือนมากเลย แล้วก็ไม้มาเสียบที่คอมัน
ใช่ไหมอู้เก่งมาก
แล้วก็หัก
ทำยังไงต่อครับ
ห
แล้วก็หัก
ัก
หักลงมา นี่เป็นหู
มากันด้วยว้า
เป็นหูสองหู
ว
อืมโอเคไหม
พ่อทำ
หลังจากนั้นเราก็เอาไม้ ไม้มาเสียบเป็นแบบนี้เสียบปึ๊บเข้าไป ไม้ก็ทั่วไปเนี่ยไม้เอาเอาไม้จิ้มเอาไม้ลูกชิ้น หรือเอาไม้อะไรครับ
ไม้ก้านกล้วย
ไม้ไม้กวาดก็ได้
ไม้ อันนั้นคือเขา
นี่อันนี้คือเขา อ่ะดูซิเสร็จแล้ว เราโอเคเสร็จแล้ว ได้ม้าสองตัวเดี๋ยวคุณครู จะพาไปอะไรครับ ไปเล่น
ตอนนี้
กฎกติกาของเราก็คือ คุณครูจะให้ขี่อย่างนี้
ว่า
ขี่เอาดูซิขี่แล้วก็ วิ่งให้เร็วที่สุด วิ่งให้ไปถึงเส้นชัยให้มันเร็วที่สุด
หนูวิ่งเร็วกว่าหนูวิ่งเร็ว
อืมใคร ใครนั่งเรียบร้อยใครใครนั่งเรียบร้อยจะได้แข่ง ที่หนึ่งใครใครนั่งเรียบร้อยจะได้แข่งก่อนเพื่อน ลองนั่งสมาธิแล้วก็ต้อง คิดว่าโอ้ฉันจะตั้งชื่อม้าของตัวเองว่ายังไงดีนะ ทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถว กิจกรรมต่อไปอย่างที่เราแจ้งไปแล้วว่าเราจะเล่นอะไรครับ
มากันกล้วย
ม้าก้านกล้วยก่อนที่เราจะไปเล่นม้าก้านกล้วยเราก็ต้องฟังกฎกติกากันก่อน กฎกติกาคุณครูจะแบ่งเป็นสองกี่คนครับ สองคน
สองคน
วิธีการคุณครูก็จะให้ขี่ใช่ไหมครับ
โต๊ะสอง
ให้ขี่ก่อนแล้วครูก็จะตั้งชื่อว่า
มีสมใจ
ม้าสมชายนับหนึ่งสองสามก็จะวิ่งไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บรอบแรกครูจะให้ซิกแซกก่อนซิกแซกไปอย่างนี้ก่อน แล้วก็วิ่งไปเส้นชัยเราอยู่ตรงนี้ ไปถึงเส้นชัยตรงนี้ ได้ที่หนึ่งไปวิ่งไป
ผมกระโดดเป็นแล้ว
บางคนทำอย่างนี้ทำยังไงนี่อย่างนี้ได้ไหมครับ ต้องกระโดดอย่างนี้ กระโดดให้มันสูงสูงกระโดดสูงสูง
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครู
กระโดดสูงสูง
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับอ่าแล้วก็วิ่ง
แล้วก็ถึงเส้นชัย
อ่าโอเค
อาจารย์ต้องมาเล่นด้วยนะคะ
พอไม่พอรอบแรกเราจะทำยังไงก่อนครับซิกแซกก่อนใช่ไหม
แล้วก็ค่อยกระโดด
รอบสองค่อยจะกระโดดเราจะแข่งกันกี่รอบครับ
สอง
หนึ่งสองสาม
<laughs>
เออใครใครถึงก่อน แทงเงินรอบที่สองพร้อม ไออุ่นขยับนิดนึงครับ ตัวตัวหนึ่งสองสามไปกระโดด ไอ้รอบ
หมากัน
หมาก้านกล้วยก้านกล้วยนี่ทำมาจากอะไรครับ
หมากัน ไปต่อ
ก้าน
การกล้วย
ก้านกล้วยหรือ เอาใบตองทำเป็นอะไรนี่
ลูก
ทำเป็นหางใช่ไหม วิธีการเราคุณครูสอนไปแล้วใช่ไหมครับเราสามารถนำไป ทำเล่นที่บ้านได้ไหมพาน้องเล่นที่บ้านได้ไหม
ได้
ได้แต่ต้องให้ใครทำให้ครับ
แม่
ให้ผู้ปกครองหรือพ่อแม่นั่นเองนะครับกฎกติกาเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ หรือว่าเล่นได้กี่คน สองคนหรือหนึ่งคนก็ได้ สามคนก็ได้ใช่
สี่คน
สำหรับวันนี้สนุกไหม
สนุก
สนุกไหมครับ โอเค